สวัสดีค่ะ RE/MAX GreenWay ค่ะ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวนะคะ ที่โครงการบุราสิริ ท่าข้าม-พระราม2 ค่ะ ซึ่งที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ ก็คือตั้งอยู่ริมถนนเลียบวงแหวนด้านใต้นะคะ หากว่าเราเดินทางนะคะมาจากถนนพระรามที่2นะคะ ก็คือเริ่มต้นจากทางบิ๊กซีพระราม2นะคะ ฝั่งขาออก ตรงมาประมาณสัก1กิโลเมตรค่ะ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ประมาณสัก5กิโลเมตรค่ะ ก่อนข้ามสะพานไปสถานีขนส่งนะคะ ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าที่ถนนเลียบวงแหวนด้านใต้ค่ะ ขับตรงมานะคะ ประมาณสัก1กิโลเมตร ก่อนแยกคุณกลาค่ะ ก็ให้เลี้ยวขวานะคะ เมื่อเลี้ยวขวาแล้วเนี่ย ตรงมาก็จะเจอโครงการบุราสิริ ท่าข้าม-พระราม2ค่ะ ส่วนบ้านที่อ้อจะพาชมในวันนี้นะคะ ก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ มีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวตามอ้อเข้าไปชมข้างในกันต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อก็มาอยู่ภายในรั้วบ้านนะคะ ของหลังที่จะพาชมในวันนี้แล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้เมื่อเข้าจากทางหน้าบ้านมานะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ซึ่งสภาพปัจจุบันของที่จอดรถตรงนี้ก็คือเป็นทรายล้างค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะ มีการทำหลังคาไวนิลนะคะ ต่อเติมเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ก็เลยสามารถที่จะจอดรถได้2คันนะคะ คู่กันได้เลย แล้วก็ยังได้ร่มเงานะคะ กันแดดกันฝนได้ด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ถัดจากที่จอดรถค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างๆบ้าน ซึ่งด้านข้างฝั่งนี้จะบอกว่าเหลือพื้นที่เยอะมากเลยค่ะ สภาพปัจจุบันก็คือพื้นที่ตรงนี้มีการทำเป็นปูหินทางเดินนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทำเป็นปูหินทางเดินเนี่ย ก็มีการปรับที่ดินนะคะ รอบบ้าน แล้วก็ทำแผ่นปิดรอบๆบ้านนะคะ กันดินสไลด์เข้าใต้บ้าน ทำไปประมาณ2ครั้งค่ะ แล้วก็การทำปูหินทางเดินแบบนี้ค่ะ ก็จะดูแลง่ายนะคะ ในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วย ตรงนี้ก็เลยสามารถที่จะเดินสบายได้เลยนะคะ หรือหากว่าท่านใดชอบปลูกต้นไม้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็ยังทำ flexible ยืดหยุ่นไว้ หากว่าจะลงต้นไม้เป็นไม้กระถางตรงนี้ก็ยังพอได้ค่ะ แล้วก็สเปซตรงนี้ค่ะ อย่างที่อ้อบอกว่าฝั่งนี้เหลือพื้นที่ด้านข้างเยอะนะคะ แล้วก็อย่างรั้วตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นรั้วของโครงการที่ทำไว้แน่นแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ก็เป็นระยะความสูงเกือบจะเท่าอ้อเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ถัดจากบริเวณด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งฝั่งด้านนี้บริเวณด้านหลังอะค่ะ เราก็ทำเป็นลานซักล้าง พื้นที่ตรงนี้เป็นลานซักล้างและที่สำคัญค่ะ ก็คือมีการทำหลังคาเป็นไวนิลข้างบนไว้เหมือนบริเวณหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็เป็นโครงเหล็ก ไม่มีเสานะคะ ระยะ ตรงนี้ก็เลยทำให้โปร่งแล้วก็โล่งนะคะ พื้นที่บริเวณด้านหลังอะค่ะ ใกล้เคียงกับบริเวณด้านข้างเมื่อสักครู่เลยนะคะ หากว่าจะมีลานซักล้างก็ถือว่าสะดวกมาก เพราะว่าทำเป็นปูหินทางเดินไว้เช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมบริเวณข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวอ้อพาไปดูส่วนข้างในค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ย ก็ให้ความรู้สึกว่าโปร่งแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวไซส์เริ่มต้นขนาดนี้ เดี๋ยวตามอ้อไปดูส่วนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วจุดต่อไปนะคะก็คือพื้นที่นะคะที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก่อนที่จะเข้าประตูทางหลักของบ้านหลังนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะก็คือจะบอกว่าทำเป็นสนามหญ้า ซึ่งโซนสนามหญ้าเนี่ยก็มีเฉพาะตรงชุดนี้แหละนะคะ แล้วก็เป็นหินทางเดินค่ะทำให้เราสามารถเนี่ยเดินได้สบายนะคะ แล้วก็พื้นที่หน้าบ้านก็มีสเปซนะคะ จุดถัดมาค่ะ นอกจากบริเวณหน้าบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันตรงนี้พื้นที่เราก็มีการปลูกต้นไม้นะคะ ไว้เป็นต้นไม้ขนาดเล็ก ก็ทำให้ดูแลง่ายนะคะ แล้วเนื่องจากว่าที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านนะคะที่อยู่ตรงบริเวณจุดกลับรถ พื้นที่ดินเนี่ยก็เลยเป็นรูปตัว L ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เราจะได้มุมพักผ่อนเพิ่มนะคะ แล้วก็มีการต่อเติมห้องตรงนี้ได้ห้องขนาดใหญ่มากๆเลย มีการลงเข็มไมโครพายประมาณ 6 ต้น แล้วตรงที่อ้อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลงเข็มไมโครพายด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้ตรงนี้มีจุดแตกต่างจากบ้านหลังอื่น แล้วก็ได้มุมพักผ่อนเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกต้นไม้แล้วก็มานั่งชิลๆตอนที่แดดร่มลมตกก็สบายมากเลย เพราะว่าด้านบนนะคะทำหลังคากันแดดกันฝนไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูภายในบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีจุดที่น่าสนใจยังไงต่อตามมาเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะอ้อก็เข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านที่บุราสิริท่าข้าม หลังที่จะพาชมในวันนี้แล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดิน 53.4 ตารางวาค่ะ แล้วก็แบบบ้านเนี่ยจะเป็นแบบบ้านเริ่มต้นที่ 152 ตารางเมตรค่ะ มีความพิเศษแตกต่างจากบ้านหลังอื่นตรงที่มีส่วนเพิ่มเติม ส่วนต่อเติมเพิ่มนะคะ ลงเข็มส่วนนี้ประมาณเพิ่มเติมอีก 19 ตารางเมตรค่ะ หลังนี้ก็เลยมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ กว้างกว่าหลังอื่นในแบบเดียวกันค่ะ ซึ่งจุดที่อ้อยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็คือเป็นบริเวณภายในตัวบ้าน แล้วก็เป็นจุดโซนห้องนั่งเล่นนะคะ เมื่อเปิดประตูบานใหญ่บริเวณนี้มานะคะ ก็คือจะเป็นบานกระจกบานสไลด์นะคะ หน้าบ้านเมื่อสักครู่ที่อ้อนำชมนะคะ พอขึ้นมาก็ยังมีชั้นพักบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ก่อนเข้าตัวบ้าน ยังให้ร่มเงาเพราะว่ามีส่วนที่ทำหลังคาเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ ตรงบนบริเวณนี้ก็สามารถที่จะแบบว่านั่งใส่รองเท้าตรงนี้ได้ แล้วก็เดินเข้ามาในตัวบ้านตรงนี้ก็จะให้แสงธรรมชาติอะค่ะลอดเข้ามาภายในตัวบ้านตอนกลางวันได้ ไม่ต้องเปิดไฟก็ยังสว่างค่ะ และที่สำคัญค่ะบ้านหลังนี้หันทิศใต้รับลมดีมากเลยค่ะ เลยทำให้ฟีลลิ่งตอนอยู่บ้านนะคะ ให้ความร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นด้วยนะคะ ตรงจุดแรกค่ะที่อ้อจะพาชมวันนี้นะคะ ก็คือเมื่อเข้าประตูบ้านมาแล้วค่ะ ก็เป็นโซนห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นเนี้ยจะบอกว่ามีระยะค่ะ พอดีที่จะวางโซฟาขนาดใหญ่บริเวณด้านนี้นะคะ แล้วก็โซนด้านนี้ ก็วางทีวีนะคะ จอใหญ่ได้เลยนะคะทำเมาส์ตรงนี้แล้วก็โซนบริเวณนี้ก็คือวางของตกแต่งหรือว่าพวกเครื่องเสียงได้ ถัดจากบริเวณห้องนั่งเล่นบริเวณนี้นะคะ จุดต่อเนื่องค่ะ ต่อไปเนี่ยก็คือโซน dining นะคะ ก็คือจุดตรงรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งสามารถวางโต๊ะนะคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยขนาดใหญ่บริเวณนี้ก็สามารถที่จะวางที่นั่งได้ประมาณ 4-5 ที่นั่งสบายๆค่ะ แล้วก็มีทำโคมไฟไว้บริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจุดบริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับส่วนของห้องครัวบริเวณด้านขวาค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่มีการลงเข็มไมโครพายเนี่ย6ต้น แล้วก็ทำบานสไลด์เป็นบานกระจกนะคะ เมื่อเข้ามาค่ะ ห้องนี้ก็คือมีขนาด กว้างมากๆเลยนะคะ ประมาณ 19 ตารางเมตร ซึ่งพื้นถึงเพดานนะคะ ก็ประมาณ 2.8 เมตรทำให้ตรงนี้ฟีลลิ่งอะค่ะ ได้โปร่งนะคะ ห้องนี้แต่งเป็นสไตล์ loft ค่ะ เดิมก็คือทำเป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่าเราจะ apply อะค่ะ เป็นห้องทำการบ้านเด็กๆ หรือเป็นห้องผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นแบบ2ช่วง แล้วก็มีการปูพื้นเป็นพื้นกระเบื้องขนาดใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็ยังมีช่องแสงค่ะ ที่สามารถให้แสงเนี่ยลอดเข้ามาในตอนกลางวันได้ การตกแต่งตรงนี้ก็เป็นสไตล์ loft แล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศไว้ก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านข้างของตัวบ้านฝั่งนี้นะคะ หากว่าเรานั่งทำงานหรือว่าอยู่บนห้องเนี้ย เราก็จะไม่รู้สึกอึดอัด เพราะว่าตรงนี้เป็นบานสไลด์หน้าต่างขนาดใหญ่ค่ะ ทั้งแสงทั้งต้นไม้ตรงนี้อ้อมองว่าฟีลลิ่งดีมากๆค่ะ เดินออกไปนิดเดียวค่ะ ก็คือเป็นส่วนของระเบียง มุมนี้อ้อว่าเป็นมุมพักผ่อนของคนในบ้านได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่คุ้มมากๆเลยห้องนี้ทำไปเนี่ยน่าจะประมาณ 300,000 กว่าบาทเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันค่ะ ว่ามีความสนใจยังไงเพิ่มเติมตามมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เคาน์เตอร์นะคะ เป็นส่วนงานของ pantry ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือมีการทำ built-in ตู้เก็บของไว้ก็สามารถเก็บของได้จริงค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็คือยังมีหน้าต่างให้ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ตอนเช้าๆหากว่าจะมีวางไมโครเวฟนะคะ หรือว่าเตรียมอะไรง่ายๆ ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเข้าห้องครัวค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะ ห้องครัวที่นี่นะคะ ก็มีขนาดที่น่าใช้พอเหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นได้เลยค่ะ ห้องนี้ก็คือเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ที่มีการวางฟังก์ชันไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างจานแล้วก็เป็นโซนที่วางเตาแก๊สและมีเครื่องดูดควันนะคะ พื้นที่เนี่ยก็คือสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุ้งลวดยืดนะคะ ที่สามารถอะค่ะจะเปิดประตูออกไปอะค่ะ ก็คือเป็นด้านหลังบ้านที่ทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต่อเนื่องระหว่างห้องครัวกับลานซักล้างได้ดีเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเปิดหน้าต่างทั้งสองฝั่งอะ ก็สามารถระบายอากาศได้ดี แล้วก็มีลมพัดผ่านมาในตอนกลางวันได้ด้วยค่ะ ห้องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะคะ พอใช้เลยค่ะ มีตู้เยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณประตูนะคะ ที่เข้าจากตรงที่จอดรถ แล้วก็จะมีห้องน้ำบริเวณชั้น1นะคะ เป็นห้องน้ำแขก ซึ่งอันนี้ก็ทำไว้ดีค่ะ เป็นสุขภัณฑ์ของโมเกนนะคะ ที่มีการรับประกันเรื่องการดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ จุดถัดมาตรงนี้ก็ยังมีห้องเก็บของนะคะ ซึ่งแบบห้องเก็บของนี้จะบอกว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ก็จะมีการเก็บของแล้วก็มีตู้ไฟอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ ก็ทำให้บ้านเรียบร้อยดีค่ะ เพราะว่ามีห้องเก็บของขนาดใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อขึ้นไปดูชั้น2กันต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อ้อก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น2ของบ้านที่บุราสิริ ท่าข้าม-พระราม2แล้วนะคะ ซึ่งบริเวณชั้น2ค่ะ ประกอบไปด้วย3ห้องนอนนะคะ แล้วก็2ห้องน้ำค่ะ แบบบ้านรุ่นนี้จะมีความแตกต่างจากบ้านรุ่นอื่นนะคะ เพราะว่าได้ห้องนอนใหญ่นะคะ ถึง2ห้องเลย เดี๋ยวอ้อพาไปดูห้องแรกค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องแรกนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านฝั่งขวามือค่ะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นเบย์วินโดว์ค่ะ ซึ่งแบบบ้านรุ่นนี้จะมีระเบียงอยู่ฝั่งขวามือ แต่ พิเศษค่ะ หลังนี้นะคะมีจุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือปัจจุบันทำเป็นบานสไลด์ค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงระเบียงอันนี้ค่ะ เราใช้ประโยชน์ให้สูงสุด ก็เลยทำเป็นห้อง เดิมก็คือวางเป็นห้องพักแต่ว่าเราสามารถที่จะทำเป็นห้องเสื้อผ้าหรือว่าห้องทำงานที่แยกความเป็นส่วนตัวได้ เพราะว่าที่เนี้ยใช้บานสไลด์ก็เลยจะประหยัดพื้นที่ตรงโซนนี้ค่ะ ห้องนี้ก็ถือว่าได้ห้องขนาดใหญ่แล้วก็มีช่องแสงด้านข้างบ้านตรงนี้ค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าห้องนี้โปร่งแล้วก็โล่งสบายเป็นอีกห้องนึงค่ะ ที่เหมือนเป็นห้องใหญ่ค่ะ ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือเป็นห้องที่2นะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้านฝั่งขวามือค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่มีขนาดเล็กสุด แต่อ้อมองว่าขนาดเล็กสุดแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะวางเตียงขนาด 3.5 ฟุต แล้วก็ยังวางตู้เสื้อผ้าได้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นบริเวณด้านหลังบ้าน แล้วก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ที่เนี้ยจะบอกว่าได้เพดานสูง มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าแต่ละห้องอะค่ะ มันโปร่ง แล้วก็ฝั่งด้านเนี้ยก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่เช่นกันนะคะ แล้วก็ทำพวก มุ้งลวดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือห้องที่2นะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูห้องไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากชมบ้านที่บุราสิริ ท่าข้าม-พระราม2แล้ว สวยถูกใจไหมคะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ 53.4 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย รวมส่วนต่อเติมนะคะ อยู่ที่ 171 ตารางเมตร วันนี้ ขายราคาพิเศษเพียง 5,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ หากสนใจอยากจะนัดเข้าชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์ 089-896-8724 ค่ะ หรือ 081-295-5159 ค่ะ หากว่าท่านใดสนใจอยากจะฝากขายบ้านฝั่งธนราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์นี้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ